วาสนาวังสารเจ้า จบปีสองเจ็ดเริ่มบรรจุทำงานที่โรงพยาบาลรอง ปีสามแปดก็ย้ายมาทำงานที่โรงพยาบาลร่องกวางจนถึงปัจจุบันเนาะเจ้า งานที่ได้รับผิดชอบคืองานจ่ายกลางเจ้า เป็นงานบริการเครื่องไม้เครื่องมือที่ปลอดเชื้อสนับสนุนการรักษาพยาบาล ในระยะเวลาสิบเก้าปีปลายที่อยู่ในนี้ ก็มีความประทับใจคือเป็นโรงพยาบาลที่น่าอยู่มีความอบอุ่น เจ้าหน้าที่แต่ละท่านก็มีมี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน มีมันเหมือนเป็นบ้านที่สองของเฮา ที่ได้อยู่ในนี้นะเจ้า อยู่แล้วสบายใจ มีความสุขในการปฏิบัติงาน ถ้าได้ออกไปแล้ว สิ่งที่บ่ลืมก็คือความทรงจำต่างๆที่ได้อยู่ได้ใช้ชีวิตในในโรงพยาบาลนี่เจ้า
เริ่มบรรจุที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอายุราชการ สามสิบเอ็ด ปีก่อนที่จะลาออกจากราชการนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะย้ายมาอยู่ที่โรงพยาบาลร้องกวาง ซึ่งเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ โรงพยาบาลร้องกวางเป็นบ้านที่อบอุ่น ก็ทำให้การดำเนินงานราบรื่นไปด้วยดี ก็ทำให้งานประสบผลสำเร็จจนโรงพยาบาลได้รับการรับรองคุณภาพนะคะ ได้เป็นตัวแทนของ คิว อาร์ ที ร่วมกับ พี่ๆเพื่อนๆค่ะน้องๆ คิว อาร์ ที จังหวัดแพร่นะคะ ในการดำเนินงานของคุณภาพนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็ได้ร่วมกับทีมของ อาร์ ทู อาร์ ของดร.ปุยนะคะ ร่วมกับทีมในการผลักดันในด้านของวิชาการนะคะ ก็ถือว่า ทำให้การดำเนินงาน ของคุณภาพและก็ของทางด้านวิชาการซึ่งเชื่อมโยงกันนะคะนำมาสู่ซึ่งผลการดูแลผู้ป่วยที่ได้มาตรฐานและก็ปลอดภัยนะคะ และที่ที่ประทับใจที่สุดนะคะก็คือผู้นำนะคะคือผู้อำนวยการของโรงพยาบาลร่องกวางนะคะ ที่สนับสนุนและให้อิสระทางความคิดนะคะคุณธาราทิพย์นะคะก็สนับสนุนส่งเสริมนะคะ ให้การดำเนินงานของคุณภาพนะคะและก็ ในด้านการพยาบาลนะคะ สำเร็จด้วยดีแล้วก็ เพื่อนๆนะคะ ที่ร่วมในการทำวิจัยนะคะแล้วก็เจ้าที่ทุกท่านนะคะที่มีส่วนช่วยเหลือทำให้งานสำเร็จด้วยดี สิ่งที่จะฝากแก่ผู้บริหารหรือเพื่อนๆนะคะก็คือในเรื่องของการทำรงรักษาคุณภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งในโรงพยาบาลและก็ในระดับจังหวัดและที่อย่าลืมก็คือในเรื่องของการพัฒนางานนะคะจากงานประจำสู่งานวิจัยจนเกิดผลดีต่อผู้ป่วยในที่สุดค่ะ
สามสิบสองปีกับหกเดือนเนาะที่เป็นข้าราชการในวิชาชีพพยาบาลมาแล้วก็ สามสิบปีที่ย่างก้าวเข้ามาพร้อมผู้อำนวยการคนแรกนะจ๊ะได้รับ ความไว้วางใจ จากผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ลืมบ่ได้เลยคือคุณหมอทศเทพบุญทองนะจ๊ะที่ให้โอกาสได้ทำงานใน หน้าที่ที่เฮาฮักนะคงจะถูกจริตกับเฮาตัวนะจ๊ะภูมิใจนะจ๊ะที่ผู้บริหารเห็นความสำคัญของเฮา เป็นพยาบาลตลอดชีวิตแต่ว่าก็บ่ได้อยู่ข้างเตียงตลอดชีวิตเป็นพยาบาลชุมชนถึงแม้เขาจะบ่ได้ทำหน้าที่อยู่ในชุดขาวตลอดเวลาแต่เขาก็ภาคภูมิใจนะจ๊ะที่ได้รับใช้บริการ มีความสุขจะมีความสุขบ่เคยบ่เคยเสียใจนะจ๊ะภูมิใจ ทุกวันเวลาที่ได้ทำงานอยู่ตรงนี้ และคิดว่าจะ ยุติชีวิตราชการก็จะยุติที่นี่ ก็สมดังความตั้งใจ แล้วก็เหตุที่ออกก็บ่จะว่าเพราะ อย่างนะเจ้าแต่ว่าเพราะว่าเฮาพึงพอใจแล้วก็คงจะสมสำเร็จตามที่ความตั้งใจที่เฮาตั้งใจไว้นะเจ้า ยังฮักและห่วงใยกับโรงพยาบาลร่องกวางนะเจ้า สิ่งที่อยากจะ ฝากก็คงบ่มีหยังโดยเฉพาะผู้บริหารคนนี้นะเจ้าคุณหมอเอกชัยคำลือนี่ก็เป็นผู้บริหารในระดับ ผู้บริหารแบบใหม่จะที่เข้าใจ เจ้าหน้าที่จะจึงยอมรับว่าเปิ้นเก่งบ่ฮู้จะอู้หยังเนาะ <laughs> ก็
ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของน้องๆที่ยังทำงานอยู่นะในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดอำเภอตำบลนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่รุ่นพี่ได้ทำไว้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบสาธารณสุข ขอบคุณแทนประชาชนจังหวัดแพร่นะครับที่ทุกท่านนะได้ ทำให้เกิด ภาวะสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับแต่ละคนก็ทำงานตามบทบาทหน้าที่ที่ตัวเองได้รับนะครับในตำแหน่งหน้าที่ที่ตัวเองทำก็ถือได้ว่าทุกคนทำงานตามหน้าที่ได้เต็มความสามารถแล้วขอให้พี่ๆทุกคนนะครับได้เดินตามเส้นทางนะครับที่หกสิบเอ็ดนะก็คงยังเหลือเวลาอีกนะอีก ถ้านับอายุขัยของคนทุกๆคนก็คงจะต้องอยู่ใน โลกใบนี้นะครับอีกก็สักประมาณยี่สิบปีนะครับในช่วงยี่สิบปีนี้เนี่ยนะครับ ถ้า ได้พบปะน้องๆนะครับก็ขอให้ได้ทักทายนะครับ และสิ่งที่อยากจะขอก็คืออยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยนะครับได้เป็นที่ปรึกษานะได้ ใช้เอาประสบการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับมาสอนน้องบ้าง
อ่าผมนายสุทินประวัติธรรมพนักงานปฏิบัติการควบคุมอาหารน้ำโลกทำหน้าที่กีตวิทยาสตมจุดห้าแปดมีความประทับใจในเปลี่ยนร่วมงานและหน่วยงานเป็นอย่างมาก ที่ว่าอยู่ได้มาถึงวันนี้ก็เพราะเปลี่ยนร่วมงานมีความสามัคคีดี ดีมากๆก็ขอฝากน้องๆนุ่งๆก็ขอเขาทำดีที่สุดบ่จังอย่าว่าอย่างได้เนาะ มันตื้นตันใจกะอู้บ่ใครออก ก็ได้เข้ามาทำงานนี่ก็ประมาณสามสิบปีนะครับมาอยู่ครั้งแรกอะอยู่ในสตม หลังจากนั้นก็ ปีสามเก้าก็ย้ายไปอยู่ที่บ่อเกีย จากบ่อเกียแล้วก็ปีสี่สาม ก็ย้ายมาอยู่ที่อำเภอเวียงสา ย้ายจากเวียงสามาปีห้าสี่กลับเข้ามาอยู่สตม ก็มาทำหน้าที่กีตาวิทยา ที่สตมนี่จนถึงปัจจุบันครับ
ผมนายสุพจน์อุปการ ชีวิตราชการเริ่มมาก็ เมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบ สอง ได้เข้ามาทำงานที่หน่วยควบคุมโรค หน่วยมาเรียที่สองสามแปดนะครับ ในตำแหน่งผู้ช่วยพนักงานวิทยาศาสตร์ และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้ไปอบรม พนักงานจุลทศกรตีพระพุทธบาท กลับมาก็มาอยู่ที่นคม หน่วยควบคุมโรคที่สองสามแปด ชีวิตราชการนะครับไปอยู่ที่จังหวัดน่านมาห้าปีครับ กลับมาอยู่ที่แปดได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายที่ว่าเป็นให้ทำหน้าที่ผู้ช่วยหัวหน้านคมในเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ชีวิตในครอบครัวนะครับมีภรรยาหนึ่งคน แล้วก็บุตรหนึ่งคนตอนนี้บุตร เป็นทำงาน เป็นครูอยู่ที่อำเภอแม่เสลียงนะครับ ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง รับเรื่องเด็กป่องอย่างป่องนะครับ แล้วก็อยู่ ด้วยความ อุตสาหะ ชีวิตราชการทุกวันนี้ก็ มีความสุขนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ บ่มีอย่างมากนะครับ ก็ขอขอบคุณทางสาธารณสุขจังหวัดที่มีความอนุเคราะห์ นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางอำไพแสงกล้าเจ้า ทำงานอยู่โรงพยาบาลรอง ตำแหน่งพนักงานบัตรรายงานโรคบรรจุเข้าทำงานวันที่สองตุลาสองห้าสองหนึ่งเจ้า ข้าเจ้าขอขอบคุณนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำเภอทุกแห่ง หัวหน้าฝ่ายทุกฝ่าย หัวหน้างานทุกงาน และข้าราชการบำนาญทุกๆคนนะเจ้า และลูกๆหลานๆที่จัดงานวันนี้นะเจ้า และสิ่งที่ข้าเจ้าประทับใจคือว่าอยู่โรงพยาบาลรองมาสามสิบหกปี และขอขอบคุณที่มาถึงจุดนี้คือว่าคุณป้ามาลัยพงศิริแสนทำงานอยู่อดีตสาธารณสุขจังหวัดแพร่นะเจ้า และงานรองรับที่หลังเกษียณคือว่าต้องเลี้ยงหลานแฝดสองคนนะเจ้าผู้ชายขอบคุณเจ้า
ครับกับผมสำราญเวียงคำ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ปฏิบัติงานผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าแมด ซึ่งได้มาปฏิบัติงานที่รพสต ป่าแมดแห่งนี้ประมาณ สิบห้า ปีนะครับ ซึ่งก็มีความรู้สึกที่ว่าประทับใจเกี่ยวกับการทำงานในด้านชุมชนเนี่ยได้รับสนับสนุนจากภาคเอกชน หรือว่าภาคในชุมชนของเขาเนี่ยดีนะครับ แล้วก็การทำงานกับน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานนี่ก็ส่วนมากนี่ก็คงบ่ใครเน้นนักอย่างต่อใดเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์มาแล้วถือกันว่าเป็นพี่ๆน้องๆถ้ามีอย่างก็อู้แต่ว่าบ่ค่อยชอบจุกจี้จุกจิกอย่างต่อใดนะครับ แต่สิ่งที่มัน บ่ใครประทับใจก็คือ ตำบลป่าแมดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ว่าเกี่ยวกับการร้องเรียนอะไรอย่างเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดแพร่ก็ว่าได้นะครับ หากว่ามีการร้องเรียนอย่างมาส่วนมากนี่ก็อย่าไปแก้ปัญหา โดยตรงเลยนะครับโดยตัวเอง เนาะบ่ใครชอบตอนใดที่ว่า อย่ามารังแกอย่างกัน หรือว่ามารังแกลูกน้องอะไรอย่างนี้ผมบ่ชอบเลยว่า เพราะผมจะสู้ สู้คือลูกน้องหรือว่าสู้ที่ว่าถ้าเขาบ่ผิดเนี่ยผมจะสู้จนถึงที่สุดเลย การทำงานเนี่ยเขาก็ต้อง ยึดเอาการทำงานหรือว่าการให้บริการประชาชนเนี่ย เป็นใหญ่เป็นหลักนะครับเป็นอันนี้กลัวตัวเฮาบ่ได้ว่าเอาตัวเฮาไปติดตั้งก็คือเอา ประชาชนติดครับชุมชนไปติดตั้งครับ คตินี่ก็คงยังบ่มีอย่างเนาะที่จะฝากน้องๆก็คือว่า คิดดีทำดีก็คงจะได้ดีนะครับ
กับผมนายกสมาพันธ์บุตรปัญญาผอรพสตนี่ทำงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาอยู่ที่นี่แห่งเดียว สี่สิบ กว่าปีนะครับ ผมก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ เจ้าทุกคนที่ให้ความร่วมมือกับผมที่สามารถนำองค์กรตัวนี้เข้าประกวดจนถึงได้รองหนึ่งของจังหวัดแพร่และเป็นที่สถานดูงานของ นักศึกษาแพทย์และของพยาบาลหมอนเรศวร นะครับและเป็นดูงานของมีผู้ตรวจของกระทรวงและอธิบดีเข้ามามาดูงานตรงนี้ผมก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือด้วยกันยิ่งดียิ่งสามารถที่ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะครับเป็นที่ เป็นที่อันดับหนึ่งของของจังหวัดแพร่ที่ว่าสามารถดูงานของนักศึกษาแพทย์ได้นะครับ ครับและก็ขอขอบคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและสาธารณสุขอำเภอที่ให้ความอบอุ่นและปรารถนาดีจากของรพสตแม่ลายครับขอขอบคุณครับ
วันนี้เจ๊ก็มีความอบอุ่นนะฮะ จากเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะที่ทำงานร่วมกันมาก็เป็นระยะเวลาสิบห้าปีนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมา จนครบอายุราชการในวันนี้นะฮะเจ๊ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะฮะที่ร่วมมือร่วมใจกันช่วยเจ๊มาด้วยตลอดนะคะแล้วก็ เจ๊ก็มีมีความประทับใจเกี่ยวกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ตียกเจ้เป็นบุคลากรต้นแบบนะฮะในการออกกำลังกายหกสิบยังแจ๋ว นะฮะเจ้ก็ประทับใจนะฮะเจ้ก็อยากให้ทุกๆท่านนะฮะ มองตัวเก่านะฮะแบ่งเวลาให้กับตัวเก่าด้วยการ ออกกำลังกายนะฮะเพราะว่าของของบุคลากรของเขาก็ สามอนะฮะสองสอนะฮะอยากให้เจ้าหน้าที่ทุกท่าน
ช่วยนะฮะดูแลตรงกิจกรรมสามอสองสนะฮะเพื่อสุขภาพของเจ้าหน้าที่ทุกๆท่าน เขาออกไปดูแลสุขภาพคนอื่นตัวเก่าก็จะต้องดูดีนะคะท้ายสุดนี้เจ๊ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ช่วยเหลือเจ๊มาโดยตลอดและก็เจ๊หวังว่าเราคงจะได้พบปะนะฮะ ร่วมงานนะฮะในโอกาสอื่นๆต่อไปนะเจ้าเจ๊ก็ขอขอบคุณนะเจ้า
สวัสดีเจ้า อ่า ชื่อวลินดาขอบลูก อ่า อยู่โรงพยาบาลสูงเม่นค่ะ สิ่งที่ประทับใจใน การทำงานก็มีหลายอย่างนะเจ้า โดยเฉพาะเรามีโอกาสได้มาทำงานในบ้านเกิด อ่า มีญาติพี่น้องประชาชนที่เรารู้จักแล้วก็คุ้นเคย แล้วก็เป็นอย่างที่ว่าสะดวกสบาย เพราะว่ามันเป็นที่ทำงานที่เกิดของเรา เขาจะมีความปรับตัวเข้ากับบริบทของพื้นที่ ในส่วนของความประทับใจนะเจ้าก็มีหลายๆอย่าง โดยเฉพาะที่ ในโรงพยาบาลนี่นะคะ น้องๆที่โรงพยาบาลสูงเม่นก็ส่วนใหญ่จะมีความเป็นกันเอง อยู่ทำงานอยู่ด้วยความอบอุ่นแบบพี่น้องแท้ๆนะเจ้า มีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน บ่มีการแบ่งชั้นวรรณะ เราสามารถที่จะเข้าไปทุกหน่วยงานได้ โดยที่บ่ต้องแบ่งว่าเป็นกลุ่มไหน ก็เป็นสหวิชาชีพที่มีคุณภาพนะเจ้า อันที่สองก็คือประทับใจคนไข้นะเจ้า คนไข้ของเราส่วนใหญ่ก็อยู่ในประเภท กึ่งเมืองนะเจ้า บริบทของหมู่เฮาก็คือเนี่ยอันหยังก็ได้ตีกลมกลืน เวลาเราทำงานอันหยังนี่ก็จะได้รับความร่วมมือกับ ชาวบ้าน โดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่น อันนี้ก็จะเป็นสีสันของสูงเม่นนะ สามารถที่จะดึงหน่วยงานต่างๆเข้ามารวมมือรวมใจในการ ให้บริการสุขภาพประชาชนนะเจ้า จากประสบการณ์ทำงานมาสามสิบแปดปีนี่นะเจ้า ก็อยากจะฝากในเรื่องของการทำงานนะเจ้า อยากจะให้ทุกคนนะเจ้าทำงานแต่ละวัน ให้ดีที่สุด นะคะเขาก็เก็บเกี่ยว ผลความสุขใจจากการทำงานนะเจ้า ด้วยโดยเฉพาะวิชาชีพพยาบาลเนี่ยนะเจ้าเป็นวิชาชีพที่ สามารถที่จะทำบุญได้ตลอดเวลาโดยที่เขาไม่ต้องลงทุนเขาก็เก็บเกี่ยวเอาผลบุญจากการปฏิบัติงานของเขา อันนี้ก็เป็นอันอย่างที่เขายึดอยู่ตลอดนะเจ้า เป็นว่าทำทุกวันเพื่อเป็นวันที่ดีที่สุด แล้วเขาก็อย่าบ่เสียใจที่ว่าเขาได้ทำงาน ไปแล้วนะเจ้า
ขออำนวยพรนะครับขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้พี่ๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ มีใช้ชีวิตนะอย่างมีความสุขนะต่อไปครับกราบขอบพระคุณมากครับ
บัดนี้การงานเกษียณเวียนบรรลุ มีท่านสู่ผู้ทำการงานเรือนเหย้า ตัวท่านจากฝากความดีมีไม่เบา ที่พวกเราเหล่าพี่น้องต้องนำพา ขอลำลึกนึกถึงซึ่งผลงาน ที่ทุกท่านนั้นทำสุดล้ำค่า ขอชื่นชมกสมพันธ์กัลยา วาสนาอุราพรต้อนรางวัล ท่านผู้นำสำราญการงานเด่น ทั้งพวงเพนอำไพท่วนล้วนสร้างสรรค์ กสิมาวาจาดีมีสัมพันธ์ ผ่องผิวพรรณมั่นอาจินวรินดา ทั้งกลุ่มการงานไม่ท้อสตม น่ายกยอต่อสุทินชินอาสา สุพจน์การงานเยี่ยมเปี่ยมเมตตา นิทัศพางานเด่นเจนจัดปัน พวกเราหมู่อยู่ทั่วหน้าคารวะ ขอคุณพระรัตนตรัยได้สร้างสรรค์ คุณความดีสีมงคลดลชีวัน พบสุขสันต์นิรันดร์กาลทุกท่านเทอญ
และหนึ่งในนั้นก็คือเธอคนนี้ ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดินให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆโอ้ และหนึ่งในนั้นก็คือเธอคนนี้ ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อย หนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดินให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆโอ้ อยากบอกว่าฉัน รักเธออีกครั้ง คนดี